ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ ครับผมวันนี้ก็ พามาดูพามาชมครับ วันนี้ตักดินใส่ดำครับเจ้ายักษ์ ในแมคโครซิ่งครับ นี่คือการถอยดินครับใช้รถดำแค่คันเดียวนะครับพี่น้องนะ อันนี้ก็ ถอยใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะพี่น้องนะ เอา เสียใน ดู อันนั้นนะครับ หมวกครับกันหิมะครับ ใกล้หลุดแล้วพี่น้อง เดินดูรถครับ เดินดูครับไม่ได้เจอกันนานครับ นี่นะครับเสียใน เย็นเอ็กอยู่ครับ งกงก น่าจะสงสัยครับน่าจะสงสัย นี่ครับยืนมองครับ ผมว่าจะลองให้เสียในมาลองขับแมคโครดูครับว่าจะเป็นยังไงครับตักดินใส่ดำเจ้าของนะครับ อืม ไม่รู้พูดอะไรนะครับ เอามาดูครับ มาดูมาชมครับ ในแมคโครซิ่งจะขึ้นขับเองแล้วนะครับ เจ้า เอส เอ็ม เอส เค สองร้อยรุ่นสิบ อ่ะ มาดูมาชมครับว่า ลีลาการขับของเสียใน จะ จวดจ้าดขนาดไหนครับ นี่รถดำมาแล้วครับ โอ้ รถดำมาแล้วนะพี่น้องนะ เลยครับเอาจัดไป นี่ ขึ้นหลังเสือเลยครับพี่น้อง ตายแล้วตายแล้ว เลย อ๋อ เออ มีเตรด้วยครับ <laughs> ระวังปีกโดนรถดำเด้อพี่น้อง โอ้ย มีปีกด้วยครับ คุมดินได้เยอะมากครับ อ้าว ตกใจหมดครับคิดว่าตำรวจมา <laughs> ค่อยๆวางครับค่อยๆใส่ดินครับอ่าดันมาข้างหน้าหน่อย เออ รถก็มีเตรนะครับแต่ว่า มาไปแล้วครับดูครับ มาดูมาชมครับว่า ไปเท ไกลแค่ไหนนะครับพี่น้อง เจ้ายักษ์ของเรา นี่นะครับเทใกล้ๆครับเทตรงนี้ครับ ครับ ครับโดยอาจารย์อ้นครับอาจารย์อ้นอาจารย์อ้นของเรานะครับ อู้หอยตะลุ่มพี่น้อง อ๋อเออ นี่นะครับก็ ถ้าใช้ไมโครทอยก็นานครับต้องเอารถดำมาทอยครับพี่น้อง อัดกองได้สูงมากครับคันนี้ อือ อือ ไปแล้วครับ อ่า ไมโครยกแขนรอแล้วครับ อันนี้ก็เป็นสระวงกลมของเรานะครับ ไม่ใช่สระวงกลมสิตอนนี้เป็น เลขแปดแล้วครับสระเลขแปด นี่นะครับสระเลขแปด อ่ะมาดูลีลาการขับของเซียนไนกันต่อครับ นี่นะครับวางดินจาก ระวังปีกโดนรถเด้อหัวหน้า จวดนะครับจวด นี่เที่ยวที่สองของเสียในครับ โอ้ยจะเสร็จไหมเนาะลูกพี่ เอ้ยถูกรถ เนาะล้วงแท็กตัวเองปุ๊บ ไปได้ครับอ่า มีลูกนิดนึงครับ โกเบลโก้ โกเบลโก้ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบ เอส เอ็ม ครับ ไม่ค่อยไวเท่าไหร่ครับ แต่ก็สู้ดินแข็งดีอยู่ครับ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ก็ โอเคครับ ถือว่าสุดยอดครับ เอเย็นเพลงเพราะครับ อันนี้ ตอนนี้ก็ ร้อยแปดสิบกว่าชั่วโมงแล้วครับ นะ